ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้พี่ก็มีคอมโบตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่แบบว่าจะมาแจกให้ทุกคนนะครับเพราะว่าคอมโบตัวนี้นะครับเอาไว้ไต่ rank ได้นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับก็คือแต้มบวกแบบรัวๆเลยนะครับเพราะว่าพี่ใช้คอมโบนี้ดันแต้มอยู่นะครับและที่สำคัญนะครับก็เป็นคอมโบนักแข่งด้วยนะครับนักแข่งเขาใช้กันด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนก็อย่าพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับพี่จะทำการแจกให้ไปฟรีนะครับแล้วก็จะทำการ test ให้ดูนะครับเนาะว่ามันแรงแค่ไหนนะครับเนาะแล้วก็มันเป็นยังไงนะครับทุกคนเออก็ถือว่ากิจกรรมนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับแต่พี่ขอพักกิจกรรมก่อนละกันนะครับเนาะพี่ขอมารีวิวนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ก่อนละกันหรือว่าตั้งค่าตรงนี้ก่อนละกันนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นการเทคนิคนะครับเนาะในการไต่ rank นะครับเนาะหรือว่าจะเป็นการนะครับเนาะก็คือทำคอมโบโหดนะครับเนาะเรียกได้ว่าแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อยากเล่นนะครับเนาะก็อย่าพลาดคลิปนี้ละกันนะครับทุกคนเพราะว่าคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มให้เลยนะครับเนาะก็เป็นคอมโบตัวใหม่ล่าสุดนะครับเอาไว้ไต่ rank ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าโคตรดีเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับทุกคนเออก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับทุกคนมาทุกคนเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับสำหรับอันแรกนะครับที่จะเริ่มเป็นโคโน่นะครับเนาะก็คือสำหรับโคโน่นะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนต้องเข้าใจนะครับเนาะก็จะช่วยในการเปิดก่อนนะครับหรือว่าสร้างที่กำบังให้เรานะครับชั่วคราวนะครับและที่สำคัญนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเป็น skill โคตรดีนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของฮายาโตะนะครับทุกคนก็คือสำหรับฮายาโตะนะครับทุกคนจะช่วยเรื่องของการเจาะเกราะนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ skill ฮายาโตะได้เลยครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับก็เป็นทางด้านของอันโตนิโอนะครับสำหรับอันโตนิโอนะครับก็เรียกได้ว่าจะเพิ่มเกราะให้เรานะครับแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นทางด้านของเจสตินบีเบอร์นะครับเนาะสำหรับเจสตินบีเบอร์นะครับก็จะเพิ่มเกราะให้เราเหมือนกันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของสัตว์เลี้ยงนะครับก็เอา skill ฟังโก้นะครับเนาะหรือว่านกไปนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเสบียงก็ตัวที่สองไปนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเซตนี้นะครับสามารถเล่น rank ได้นะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเล่น rank นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่จะมาในแบบคู่นะครับเนาะการเดินเกมนะครับก็เรียกได้ว่าเล่นแบบดูโอนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็น rank ที่แบบว่าอยู่ Diamond ด้วยนะครับเนาะก็กำลังจะขึ้น Diamond นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรตึงเลยนะครับเพิ่ง re-rank มาด้วยนะครับพี่ก็เลยแบบว่าทำคอมโบนี้มานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะเป็น คอมโบที่แบบว่าสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับเล่นคนเดียวเล่นโซโล่ก็ได้นะครับเนาะแต่การเดินเกมนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าถ้า rank เล็ก ๆ หรือว่า rank น้อยๆอยู่นะครับเนาะก็แนะนำละกันนะครับเนาะก็คือให้นะครับเนาะโดดเป็นคู่ดีกว่านะครับดีกว่าจะไปโดดคนเดียวนะครับก็แต่มันจะบอกเร็วกว่านะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะลงมาก็ fight กันเลยนะครับยังไม่มีเวลาอธิบายเลยนะครับทุกคนก็ปัดขวาเพื่อหวังผลนะครับจังหวะนี้นะครับเนาะโอ้โหนี่นะครับเนาะก็คือโคโน่มันช่วยได้จริงๆนะครับก็เรียบร้อยนะครับเนาะก็เพื่อนของเราสังหารไปแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะทุกคนแล้วเราก็ไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าลงกันเยอะมากๆนะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางมีอีกนะครับเนาะและใส่กันนัวเลยนะครับสำหรับตรงกลางนะครับเนาะก็ไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็คือเรื่องเสือกนะครับเนาะต้องเป็นเรื่องของเรานะครับเพราะว่าการเสือกเราจะได้ kill เสมอนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่ชอบเสือกนะครับเนาะเสือกที่ไรนะครับก็เรียกได้ว่าได้ kill ติดตัวมาตลอดเลยนะครับเนาะเวลาเขาปะทะกันนะครับเราก็เข้าไปเสือกนะครับ kill ก็จะเป็นของเรานะครับเนาะทั้งสองฝ่ายเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นเทคนิคนะครับเนาะก็เรียบร้อยนะครับเนาะได้อีกหนึ่งหัวนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะและที่นี้มีสองตัวนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอยู่ตรงนี้นะครับเนาะแต่พี่ไม่กล้าเข้าชาร์จนะครับเพราะว่าเพื่อนเรานะครับเนาะก็เรียกได้ว่า down ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับเนาะก็ไม่กล้าเข้าชาร์จนะครับจังหวะนี้พี่ก็จะตัดสินใจนะครับเนาะไปซูเพื่อนก่อนละกันนะครับบางทีเรา down นะครับเราอาจจะพลิกมันได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็หาเก็บเหรียญแล้วก็มาซูเพื่อนก่อนนะครับเนาะแล้วก็จังหวะนี้นะครับเนาะก็คือมันกลับมาอีกครั้งนะครับเนาะพร้อมซูเพื่อนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับจังหวะนี้นะครับก็นัวเนียกันอยู่เลยนะครับเนาะพี่ก็จะเข้าเฉียงแล้วกันนะครับจังหวะนี้ปัดซ้ายเพื่อหวังผลไม่มีตัวนะครับเนาะแต่อยู่ตรงนี้แทนนะครับเรียบร้อยนะครับเนาะก็ได้อีกหนึ่ง kill นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเดินเกมแบบนี้นะครับเนาะยังไงก็ได้แน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะเป็นเทคนิคการเดินเกมเลยนะครับเนาะก็พยายามนะครับเนาะก็คือเกาะกันไว้ให้มากที่สุดนะครับถ้าเล่นดูโอนะครับทุกคนก็คืออย่าแตกห่างกันนะครับเนาะหรือว่าอย่าห่างกันเด็ดขาดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะและ มีตัวอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่เห็นแบบๆแล้วนะครับเนาะก็มีตัวอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับจังหวะนี้นะครับก็เข้าชาร์จเลยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าเรามีสองตัวมีตัวเดียวนะครับเนาะมันเอาเราไม่ลงแน่นอนนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะปาดขวาเพื่อหวังผลจังหวะนี้นะครับเนาะก็เรียบร้อยโอ้โหไม่ได้นะครับเนาะก็ตั้ง ice wall นะครับเนาะมีเชิงอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเนาะก็กระโดดยิงนะครับโอ้โหไม่ตายนะครับเนาะโอ้โหยังไม่ตายนะครับโอ้โหลูกกระสุนพี่หมดนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับเรียบร้อยนะครับเนาะโอ้โหไม่นั้นเป็น kill ของเราเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ kill เพื่อนไปนะครับเพราะว่าเมื่อกี้กระสุนเราหมดนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็น kill เพื่อนไปนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะก็แบ่งกันไปนะครับทุกคนเพราะว่าเราเล่นดูโอนะครับเนาะก็แบ่งเพื่อนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับจึงจะได้บวกด้วยกันอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนที่จริงพี่ยิงไม่ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพูดไปงั้นแหละนะครับที่จริงก็ยิงไม่ได้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้นะครับเนาะกระสุนหมดเองนะครับก็ จังหวะนี้นะครับทุกคนก็คือท้ายเกมแล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าหาโค้ดมาทั้งเกมนะครับเนาะแต่ก็มาเจอวงสุดท้ายนะครับเนาะแล้วเราต้องเข้าวงจังหวะนี้นะครับเนาะเพื่อนของเราบวกแล้วนะครับทุกคนโอ้โหเรียบร้อยนะครับเนาะก็คือโคตรเก่งกันไปเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าดูโอนะครับเนาะถ้ามีคู่ดูโอโหดๆแบบนี้นะครับเนาะก็ไปต่อกันได้แน่นอนนะครับเนาะขึ้นได้แน่นอนนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะและบวกกับคอมโบดีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเนาะถ้าเรามีคอมโบดีประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับเนาะเหลืออยู่ที่หกตัวสุดท้ายนะครับเนาะและพี่เห็นตัวแล้วนะครับจังหวะนี้ก็คือนี่นะครับทุกคนปาดหัวนะครับเนาะไม่ตายนะครับโอ้โหเลือดเท่าไหร่นะครับก็เรียกได้ว่าเลือดไม่ลดเลยนะครับเนาะและพี่ไม่แบบว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเนาะเข้าชาร์จอย่างเดียวเลยนะครับจังหวะนี้นะครับปาดหัวเพื่อหวังผลนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะอยู่ตรงนี้เฉยเลยนะครับเรียบร้อยนะครับเนาะก็ได้มาอีกหนึ่งคิวนะครับทุกคนก็สังหารไปเลยแล้วกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะเครื่องเราแบบว่าแน่นเปี้ยเลยนะครับเนาะก็ครบเครื่องเรื่องราวเลยนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะเราไปต่อเลยดีกว่านะครับเพราะว่าตอนนี้เหลือสามคนสุดท้ายนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าที่หนึ่งต้องเป็นของเราแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับทุกคนถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็เอาที่สองแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไงแต้มก็บวกแล้วนะครับเพราะว่าแต้มยิงหัวก็ได้นะครับเนาะแล้วก็แต้มสังหารก็ได้แล้วนะครับแล้วก็บวกคอมโบโหดนะครับเพราะว่าพี่อยากรีวิวคอมโบนะครับก็เลยแบบว่ามาเล่นให้ดูประมาณนี้นะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับพี่เลือกออกซ้ายมานะครับเนาะเมื่อออกซ้ายมานะครับมุมเล่นเราจะเยอะขึ้นนะครับทุกคนนี่เลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับสองตัวเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะโอ้โหไม่ตายนะครับเนาะแต่พี่เกือบตุยนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าโคโน่นะครับคอมโบนี้นะครับเข้ามาช่วยเราได้นะครับและเมื่อโคโน่ทำงานหรือว่าเลือดเราลดนะครับฮายาโตะจะเริ่มทำงานนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับพี่จะ snap ตรงนี้แล้วกันนะครับหวังว่าพี่จะได้สักหัวหนึ่งนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะตรงนี้โอ้โหเปิดโคโน่ทันนะครับจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับได้ไปหนึ่งหัวนะครับทุกคนก็เหลือเพื่อนนะครับทุกคนนี่นะครับเพื่อนอยู่ตรงนี้นะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับเราซ้ำได้นะครับเรียบร้อยนะครับก็ได้ไปสองตัวพร้อมกันเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดไปเลยนะครับเนาะสองตัวพร้อมกันนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับเนาะสำหรับจังหวะนี้นะครับพี่คิดว่าน่าจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเนาะแล้วก็ไปตามกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามีไม่เยอะแล้วนะครับพื้นที่โอ้โหเรียบร้อยนะครับเนาะตรงนี้มีจริงๆด้วยนะครับทุกคนก็เข้าชาร์จเลยแล้วกันนะครับจังหวะนี้นะครับแต่ดูเหมือนว่าเขาจะมีเชิงอยู่นะครับเพราะว่าการตั้ง ice wall ของเขาก็เร็วพอสมควรนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ แบบว่าสู้กันมานานมากๆนะครับก็เอากันไปลงนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับเพื่อนของพี่ก็กำลังจะเข้าชาร์จนะครับเนาะแล้วก็ down ไปอีกหนึ่งคนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า down ไปหนึ่งแล้วนะครับก็เท่ากับว่าหนึ่งหนึ่งแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเชิงหนาจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้พี่คิดว่าน่าจะไหวนะครับเนาะแต่ก็มาดูแล้วกันนะครับเนาะว่าจะไหวหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเราเป็นห่วงเพื่อนด้วยนะครับก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นห่วงเพื่อนมากเลยนะครับก็ไปกันต่อเลยดีกว่านะครับจังหวะนี้โอ้โหพี่เสียเลือดนะครับทุกคนและเราสามารถนะครับซุปเพื่อนได้หรือเปล่านะครับเนาะไม่ได้แน่นอนนะครับจังหวะนี้เขาเข้าชาร์จแน่นอนโดดกระโดดดีกว่า เรียบร้อยเลยนะครับ ก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเข้าหัวกันไปเลยนะครับเนาะก็ไม่สู้เขานะครับ ก็เชิญเขาดีกว่านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคอมโบนี้นะครับเรียกได้ว่าดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับสำหรับคอมโบดีๆประมาณนี้นะครับวันนี้พี่ก็มาแจกให้นะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์นะครับเนาะอันนี้สำคัญเลยนะครับเป็น เอฟ ซี คนใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคนละหนึ่งติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้คอมเมนต์ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าอยากได้อะไรประมาณไหนนะครับเนาะหรือว่าคอมโบต่อไปอยากให้เป็นสายไหนบอกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำให้นะครับเนาะแต่สำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย